สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีจุดยอดอยู่ที่ เอ หนึ่ง ห้า บี ลบสอง ลบหนึ่ง และ ซี หก หนึ่ง จงหาสมการเส้นตรงของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่ลากจากจุด A นี่ก็จะเป็นรูปประมาณอย่างนี้ อ่า A หนึ่ง ห้า อ่ะก็ x หนึ่ง y ห้า ก็ประมาณนี้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ลบสอง ลบหนึ่ง x ลบสอง ลบหนึ่ง ก็ประมาณนี้ก็ได้ ลบสอง แล้วก็ลบหนึ่ง อันนี้ก็คือ A อันนี้ก็คือ B ต่อไป C ก็หกหนึ่ง นะ หกหนึ่ง หกหนึ่ง ก็ประมาณนี้ก็ได้ หกหนึ่ง หกหนึ่ง นี่คือ C ก็ ก็จะเป็นอย่างนี้ หาลากจากจุด ลากจากจุด A ก็จุดตัด อ่า จุดตัดก็ประมาณนี้ จุด จุดมัธยฐานก็ประมาณตรงนี้ก็ได้ ลากจากจุด A มาคือเป็นตรงนี้ เพราะนั้นจุดตัดมัธยฐาน จุดของอะไรล่ะ สมการเส้น อ่า สมการเส้นตรงของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยมมัธยฐานก็จับบวกกัน เพราะนั้นจุดนี้ก็คือ x บวกกันหมดหารสาม ก็หนึ่งบวกหกบวกกับอะไรล่ะ ลบสองก็ส่วนสาม ก็ได้เท่ากับ อันนี้ก็หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดลบสองก็เป็นห้าส่วนสาม x ก็เป็นห้าส่วนสาม ส่วน y y ก็จับบวกกันหมดก็เป็นห้าบวกกับห้าบวกลบหนึ่งนะ ห้าบวกด้วยลบหนึ่ง ห้า ห้าบวกลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งก็ส่วนสามอีก เพราะนั้นก็ได้ห้าส่วนสาม เพราะนั้นจุดนี้ก็เป็นห้าส่วนสามเนี่ย ห้าส่วนสาม แล้วก็ห้าส่วนสาม เพราะนั้นสมการที่ลากจากจุด A มาจุดนี้ก็มีสองจุดก็หาความชัน ความชัน m m ก็ต้องเท่ากับ ก็ห้าส่วนสามก็ y สองลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สองลบด้วย x หนึ่ง เพราะนั้นก็ได้เป็นห้าส่วนสามลบห้า ห้าส่วนสาม ห้าส่วนสาม เอา เอาห้าลบดีกว่าจะได้เป็นบวก ห้าลบด้วยห้าส่วนสาม ก็ส่วนด้วยนะ ก็หนึ่งลบด้วยห้าส่วนสาม หนึ่งลบห้าส่วนสาม ห้าลบห้าส่วนสาม สามห้าสิบห้า ก็เหลือเป็นสิบส่วนสาม ส่วนด้วยหนึ่งลบห้าส่วนสาม ก็ สาม สามหนึ่งสามก็เป็นลบ ลบสองส่วน ลบสองส่วนสามก็เป็นลบสองส่วนสาม เพราะนั้นก็เป็นสิบส่วนสามก็คูณกับ สามส่วนลบสอง ก็ได้เป็นเท่ากับลบห้า เพราะนั้นความชันเป็นลบห้าก็จับจับเข้าสมการเส้นตรงก็ ก็ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็เป็นอะไร y หนึ่งก็เป็นห้า ก็เท่ากับ m m ก็เป็นลบห้า แล้วก็ x ลบด้วย x ลบด้วยหนึ่งอย่างนี้ เพราะนั้นก็ได้เป็น y y ลบห้าแล้วก็ อันนี้ลบห้า x อยู่ข้างนี้ย้ายมาก็เป็นบวกห้า x นี้ลบ อันนี้ลบลบห้าลบห้า x ย้ายมาเป็นบวกห้า x ลบห้าคูณกับลบหนึ่งก็เป็นบวกห้าย้ายมาก็เป็น ลบห้าข้างนี้ก็เป็นศูนย์ ก็เป็นห้า x บวก y ลบสิบ ห้า x ก็ บวก y แล้วก็ลบห้าลบห้าก็เป็นลบสิบ ก็เท่ากับศูนย์ก็ตอบ ห้า x บวก y ลบสิบเท่ากับศูนย์